เราต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผม <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม League of Legends นะครับ
อันนี้อันนี้
โอเคว่ะเปิดดีว่ะเปิดดีว่ะ
อืมแล้วแต่
โอเคกูเปิดให้ละ
สี
วันนี้ไม่ได้มาเล่นคนเดียว วันนี้เราจะมาทำ combo ไว้เกม
ยับ
combo ยักษ์เฉย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรเกมมันเป็นไร
หน้าเปลี่ยนเป็นอีการ์ด
ทำไม เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้กดอะไรไม่รู้
อันนี้ skin ใหม่ป่ะ
ไม่รู้
เออเออ skin ใหม่ใช่ใช่ใช่ อ้าวไอเชี่ยนี่นี่ไงสัตว์ เอาปะล่ะ
อะไรของมึงอ่ะเดี๋ยว
<laughs> เอาปะล่ะ เอาดิเอาดิ
จบแล้วทีม
ไอเกมสอนในใจเดี๋ยว ไม่เป็นไร
จบแล้ว
ต้นเกมไม่ใช้แฟลชหรอกมั้ง
ฟังด้วย ขออันติหน่อย หรือจะเข้าอย่างนี้เลย
เดนเดนเดี๋ยวเพิ่งกูไม่มีแฟลชไงเอาเลยปะล่ะเฮ้ยแต่มันมีนี่นะ มีเกิดอ่ะ เออนั่นแหละตายมันอ่ะ
ตายตายตาย ไม่ทันหรอ ไม่คุ้ม เอ้า
คุ้มมันไม่ได้คิว
คุ้มคุ้มแล้ว มันไม่ตีอ่ะอะไรวะ
เออ
เมื่อกี้กูตายเพราะใคร นี่เวีย
ตายเพราะว่าเมื่อกี้มึงโดนยิงไนท์หรือเปล่า
อาจจะไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่มึงโดนยิงไนท์เมื่อกี้กูเห็นอยู่ โดนเองไม่เห็นเลย
ไม่ได้ดูแปดแล้วเข้าเลย
อ๋อ เออมันกำแพงแล้วมันก็แฟดไปเลยใช่ปะ
อืม
The light cannot hold me. I will not be restrained.
อะไรอ่ะมังกรไม่ใช่ เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะไม่มาช่วยจริงจังโอเค
กูต้องไปไหมนะ
ไปมาเหอะจะตายแล้วเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงเออ
ไม่ทันนะ
ตายปะเฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้วไอ้หมากูมาแล้ว ไอ้ไอ้หมาเฮ้ยเฮ้ยเออมานี่มานี่นี่ชนชนได้ปะ ชนได้ชนนะ
ไม่ได้
เฮ้ยนี่ตัวนี้เห็นปะ กูลอยเนี่ย
กวิกวิ
เอาอะไรของมึงเนี่ย ไอเกม
มันเข้ามาแล้วทำอะไรไม่ได้
โอเคโอเค
เพิ่งมาเมื่อกี้มาตอนเข้าไปตีอ่ะ
เออเออ กูตกใจนึกนึกว่ามึงไม่โขมมันละ
มันเดินเข้ามาเลยมันดิ่งเลย
เออ โอ้โหผิวจัด โอ้โหไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แค่มึงกูด้วย
เออ นึกว่าจะตายคู่แล้ว
ไอนีเวียต้องไม่ได้เกิดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกมระวังนะ
ใบเวทมัน
ใบละ
ติดหวัดกลัวไง
มาได้นะเกมมันอยู่ในป่าเนี่ยมันอยู่ตรงไก่อะ
มันจะไม่ตายเอาหรอ
หลอนไม่ได้ถามจริง
เอ้าอ๋อไม่ control
โตอะไร
เนี่ย control หวาน ยังบุญแบบไหวไหมนะ
มานามันหมดแล้วน่ะแต่ว่ามันมีเกิดใหม่อ่ะ อ๋อมันอยู่บนนี่หว่า
อ่าแฟดไป
<laughs> มันจะตายแล้วเนี่ยเพราะ อ่ะขอบคุณ
เหนื่อย
มามา
อ่ะกันไม่ตาย เฮ้ยตายน่ะงะ
เออว่ะ
เนี่ย
มันอย่างเงี้ยแหละตัว
ไม่ออกมาก่อน
ไอเวนมันขี้โกงกูไม่มีแฟดไม่มีอะไรเลย แต่จริงก็ไม่น่าไปตีบวกอ่ะ
ไม่บอก แต่ก็ไม่บอก
เออ ลืมลืม ขอโทษขอโทษ บนตายไหมน่ะปัง ว้า
รอดไม่รอดอ่ะเอาไม่ตามต่อเอา
เฮ้ย
อืมไม่ทันไม่ทัน ตามยาวๆแล้วมัวแต่แก๊ง หนีแล้วพันทรงวัดสีอะไรน่ะ หายหมด
เออ ลงล่างลงมา
ถอยเลย
ดูด้านกลางน่ะ
อืม รอดไหมนะ
รอด มันไม่กล้าเข้าหรอก
มาเอาไอ้นี่
เอาไปดิ
ตายแล้ว
เอ้า ได้ปะน่ะ
ได้นะ โอ้โห
อีกหน้าอีกที
ตาย
ปล่อย สัตว์เอ้ย ไลออนครับผมเจอคน toxic ครับ ไอ้เหี้ย
เออผิดเองที่มึงไม่ฆ่า
เออประมาทประมาท อ่ะเพื่อน เฮ้ยมึงดันไข่มันได้ด้วยเหรอ เออมามากูมาเอง
ตาย
เอาเออบ๊ายบาย
เอาเอาเอาโอ้
ไอ้เอ้ย เท่ป่ะ เท่ป่ะ
บายเช้าไป เพิ่งรู้ว่ามันดันไข่ได้
เดี๋ยวดูแล้วกูไปกูเสียสองอันเลย
อ่ะแล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ยเดี๋ยว
มามากูตามตูดมึงอยู่
กูเข้ามาทำไม สวยเพื่อน สวยสวย สวยอ่ะไม่ได้สิ
อ้อยไม่ไงเข้าหน้ามันดิสัตว์
เอาป้อม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ภาพเดิมๆเดี๋ยวภาพเดิมวนมา ไม่เอาไม่เอา จะไม่หิวเข้าป้อมเด็ดขาด เอาจริงดิ รอดด้วย อ้าวโถเอ้ยไม่มันเลยว่ะ เฮ้ย ไปไปจบคลิปจบคลิป
Captain Teemo. Swiftly.